ประธานกรธ.ชี้แจงสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญผ่านบุคลากรสาธารณสุขในระดับตำบลนะครับหวังจะช่วยสื่อสารทำความเข้าใจพร้อมกับยอมรับว่ามีความพยายามบิดเบือนเนื้อหาสาระครับ หลังร่วมชี้แจงเนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญฉบับลงประชามติต่อผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและบุคลากรสาธารณสุขในระดับตำบล ประธานกรธ.ยอมรับว่ามีข้อมูลการแจกเอกสารพิมพ์4สีบิดเบือนเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญอย่างที่นายอมรวานิชวิวัฒน์โฆษกกรธ.ระบุแต่จะพิจารณารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับหากพบว่ากระทำผิดจริงก็จะส่งเรื่องไปยังกกต.เช่นเดียวกับการบิดเบือนข้อมูลแบบปากต่อปากสร้างกระแสในระดับชุมชนและหมู่บ้านซึ่งกรธ.จะหารือร่วมกับกกต.และคสช.เพื่อเตรียมรับมือในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการออกเสียงประชามติ 7 สิงหาคมนี้ มีรายงานด้วยว่าขณะนี้กรธ.ได้แบ่งกลุ่มออกไปชี้แจงสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องโดยในวันนี้นายชาติชายณเชียงใหม่โฆษกกรธ.ทำหน้าที่ชี้แจงกับกระทรวงมหาดไทยซึ่งถือว่าเป็นนกลไกสำคัญเพราะว่ามีวิทยากรทั้งระดับจังหวัดอำเภอและหมู่บ้านหรือว่าครูกอครูขอและครูคอ โดยเฉพาะครูคอนะครับที่จะทำหน้าที่สื่อสารเนื้อหาในระดับชุมชนและหมู่บ้าน ขณะที่มีรายงานความพยายามบิดเบือนข้อมูลในระดับชุมชน ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุก่อนหน้านี้นะครับว่าได้กำชับไปยังจังหวัดและอำเภอซึ่งมีศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยการทำประชามติให้ดูแลการออกเสียงประชามติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยยึดพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติ 2559 เป็นแนวปฏิบัติหากพบการกระทำผิดก็จะดำเนินการตามกฎหมายครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.กลางนะคะรณรงค์ให้ประชาชนค่ะออกไปใช้เสียงลงประชามติหลังจากที่พบผู้ลงทะเบียนนอกเขตออนไลน์อยู่ที่ประมาณ 200,000 คนเท่านั้นนะคะขณะที่จังหวัดมหาสารคามก็ใช้นโยบายเชิงรุกออกบริการประชาชนลงทะเบียนเพิ่มในวันสุดท้ายด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่ปกครองจังหวัดมหาสารคามร่วมกับหลายหน่วยงานนะคะได้ออกตั้งโต๊ะลงทะเบียนนอกเขตวันสุดท้ายแจกแผ่นพับและทำความเข้าใจการออกเสียงประชามติให้ประชาชนที่บริเวณลานเสริมไทยคอมเพล็กซ์รณรงค์ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติในวันที่ 7 สิงหาคมนี้ให้ได้มากที่สุด หลังจากพบว่ามีประชาชนมาลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้าเพียง 1,700 คนเท่านั้นค่ะ ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ขออภัยค่ะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนได้มีการติดป้ายไวนิลและคัตเอาต์ตามส่วนราชการด้วย พร้อมกับแจกแผ่นพับให้ความรู้เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญและตัวอย่างขั้นตอนการออกเสียงประชามติให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 2,546 หมู่บ้านไปแจกจ่ายให้กับประชาชนให้ร่วมออกมาใช้สิทธิ์ ขณะที่รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กลางนะคะลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อรณรงค์หน่วยงานท้องถิ่นหาแนวทางเชิญชวนให้ประชาชนเดินทางกลับมาลงประชามติ โดยอาจจะขอความร่วมมือจากนายจ้างให้เป็นวันหยุดเพื่อการลงประชามติเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้หลังจากพบมีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกเขตน้อยนะคะโดยทั่วประเทศนั้นมีอยู่ที่ประมาณ 230,000 คนจากจำนวนผู้มีสิทธิ์ที่อยู่นอกเขตภูมิลำเนากว่า 20 ล้านคนหรือว่าคิดเป็น1% ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงลงประชามติค่ะ